เขาจะมีนั่งเรือนะคะทุกคน
ใส่ไส้ไหมคะมะพร้าวแก้วหยกวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ DaoPaLo พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเดินดูค่ะว่าตลาดน้ำที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าทางเข้าค่ะทุกคนก็จะมีร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกผลไม้ขนมต่างๆค่ะ เยอะมากเลยนะคะ มีผักผลไม้นะคะที่ชาวบ้านปลูกกันนะคะทุกคน ของกินก็เยอะนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคน คนก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เดินได้สบายๆเลยนะคะ ข้าวแกงก็มีค่ะทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อันนี้อะไรลูกชุบค่ะทุกคน โอ้ยน่ากินมากเลยอะ ลูกชุบนะคะ มีน้ำผึ้งด้วยนะคะทุกคน
ใส่ไส้ไหมคะมะพร้าวแก้วหยกวันนี้ค่ะ
โอ้ยอันนี้ขนม ขนมอะไรนะ ขนมใส่ไส้ บางร้านก็หมดแล้วนะคะ ขายหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเรามาจะเป็นช่วงบ่ายๆแล้วนะคะ บางร้านเขาก็ขายหมดเกลี้ยง เก็บร้านแล้วค่ะ ทองม้วนสดค่ะทุกคน อร่อยนะเนี้ย หอมมาก
มายังไม่รู้เลยพี่แป๊บ
อุ้ยมีเมี่ยง
สวัสดีค่ะ
อยากลอง
เดินออกจากห้องน้ำมาต้องไกลผ่านร้านมาไม่มีใครมีเช็ดชู่เลย
นี้ เอา อุ้ย
อันนี้ห่อแล้วไม้ละสิบบาททานได้เลย อันนั้นไปทานที่บ้านชุดละสามสิบ
เอานี้ค่ะ
ค่ะ เอาแบบกลับบ้านนะคะ ได้
อันนี้คือทานได้เลยเหรอคะ
ค่ะทานได้เลย อันนี้จะทานเมื่อไหร่ก็ได้ ทอนเจ็ดสิบนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
เดินมาแป๊บเดียวเราก็ได้เมี่ยงคำแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นของหวานค่ะทุกคน สามถ้วยสี่สิบบาทนะคะ
ได้ ค่ะ ถ้วยละสิบห้านะคะถ้าสี่ถ้วย สามถ้วยสามถ้วยห้าสิบหรือสี่สิบ ขนมหวานนะคะถ้วยละสิบห้าสามถ้วยสี่สิบบาทค่ะทุกคน
ที่เราเดินอยู่จะเป็นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูตรงโซนที่เป็นท่าน้ำค่ะ ตรงที่เป็นตลาดน้ำเลยนะคะ มีดนตรีไทยให้ฟังด้วยค่ะทุกคน เล่นกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ
พอได้
ด้านหน้าเนี่ยค่ะทุกคนตรงเนี้ยจะเป็นท่าน้ำนะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านกับข้าวนะคะ ร้านอาหาร อยู่ริมน้ำค่ะ
อุ้ย เขาจะมีโต๊ะให้นั่งทานนะคะทุกคน เป็น เป็นร้านเนาะ เยอะเลย เขาจะมีนั่งเรือนะคะทุกคน นั่งเรือเที่ยวนะคะ มีบริการให้นั่งเรือเที่ยว
โอ้ปลาเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะยืนให้อาหารปลากันนะคะ เด็กๆชอบนะคะโซนนี้ ข้างหน้าจะมีท่าเรือนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เขานั่งเรือไปไหนกันบ้างนะคะ
นี่นะคะทุกคนนั่งเรือเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปถามว่าเขาให้ไปทำให้นั่งเรือไปทำอะไร อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเราถามว่าไปไหนบ้าง
ข้างล่างมีไงบ้างครับข้างล่าง
อ๋อ
โอเค
สอบถามหน่อยค่ะ นั่งเรือไปทะไปไหนบ้างอะคะ
อ๋อ นี่เขาไปไหว้พระวัดเกาะอ่าเรือหมดเวลากันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เรือก็หมดไป สองโมงครึ่งเรือที่สุดท้าย
อ๋อเที่ยวสุดท้ายก็คือบ่ายสองครึ่งใช่ไหมคะ
อ่า ก็
ไปแค่วัดเดียวเหรอคะ
วัดเกาะแล้วก็ขากลับก็แวะวัดปากน้ำให้อาหารปลาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ คนละเท่าไหร่นะคะ
คนละเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาทอืม
อ่า ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็ให้ขึ้นไหว้ไปไหว้พระยี่สิบนาที
อ๋อ วัดเกาะแล้วก็
อ่าวัด ขากลับก็แวะวัดปากน้ำ
แวะ วัดปากน้ำ
อ่า
คนละเจ็ดสิบเก้าบาท
ให้อาหารปลา
อ๋อ อุ้ยมีทางรถไฟอยู่ข้างบนนะทุกคน รถไฟนะคะ ก็คือเรือเที่ยวสุดท้ายก็ บ่ายสองครึ่งนะคะ เรือเที่ยวสุดท้ายบ่ายสองครึ่ง มาไม่ทัน ก็มีจุด พักผ่อนค่ะทุกคน นี่นะคะ
โอ้อันนี้เขาขายยำขายส้มตำในเรือนะคะ พอขายในเรือแล้วมันดูน่ากินขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะทุกคน แม่ค้าขายของในเรือจะไม่ค่อยมีเยอะนะคะทุกคนมีน้อยนะคะ หรือว่าเขาไม่มาขายก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ มีมีน้อยมากค่ะ เห็นแค่ลำเดียวนะคะ
ขนมถ้วยโบราณ
นั่งเลยครับ อ่า
ถึงสุดท้ายแล้วจ้า เชิญเลยนะจ๊ะ
เอาเอ่อ
ช้าผิดหวัง
กินแบบนี้ค่ะขนมถ้วย
ได้ได้นั่งทานเลย นั่งตรงริม ดูปลาได้นะครับ
สุดท้าย ยี่สิบห้าบาท
ถ้าถ้าใส่ถ้าผสมกับขนมกล้วยได้ไหมคะ
เอาอีกจานหนึ่งนะ
ไม่ได้อะจ้า
เขาก็ที่เขาแพ็คมาแล้ว
อ๋ออ๋อมันแพ็คมาแล้วโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
เออแพ็คมาแล้ว ครับโทษทีนะครับ
อ่ะอีกจานหนึ่งให้ใครให้น้อง
ให้น้องเขาก่อน
ห้าถ้วยนะคะยี่สิบห้าบาท
เอาช้อนนะลูก
เนี่ยนั่งนั่งตรงริมเลยได้เลย
ขอบคุณค่ะ
หนูเอากล่องหนึ่งค่ะ
กล่องหนึ่ง
ค่ะ
ใส่ถุงให้น้อง อันนี้ให้ใคร
นี่นี่ครับ
เอาแล้วหมดแล้วหมด
น่าทานมากเลยทุกคน ยี่สิบห้าบาท
นี่ก็กินขนมถ้วยไปดูปลาไปนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ วันเสาร์อาทิตย์
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะทุกคน ก็มีสวนนะคะ ให้นั่งพักผ่อนนะคะ เขาเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะ กับวันนักขัตฤกษ์นะคะทุกคน อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
แบบไหนคะ เอาแบบไหนคะ
กายศาสตร์นะคะ
ขาวขาวดำ
โอ้ หอมมากเลยค่ะทุกคน
เอาอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
นิดนึงลูก ระวังขานะขอบคุณค่ะ
เอาแบบผสมทั้งสามแพ็คเลยเหรอคะ
หอมมาก
หรือว่ายังไง
หรือเอาเอาเอาดำแพ็คหนึ่ง
หลังถ้าไม่มาให้ไปส่งที่บ้านก็ได้ ใช่ค่ะ ขายค่ะจ้า ใช่ แต่ว่าไม่ค่อยมีคน
ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เดินเกือบทั่วแล้วค่ะ ก็วนกลับมาด้านหน้าที่เดิมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้เดินดูเลย
อันนี้อะไร ข้าวเกรียบปลาเส้น ข้าวเกรียบปลาเส้นค่ะทุกคน นี่ก็จะขายพวก ผลไม้นะคะ ขนม เยอะแยะเลยค่ะ มีต้นไม้ด้วยนะ เฉาก๊วย เฉาก๊วยถัง อันนี้อะไรเนาะ ข้าวคลุกกะปิ อุ้ยนี่อะไรหมดแล้วมั้งเนี่ย เขาเรียกอะไรเนาะ น้ำอ้อยนะคะ
ไม่ตังค่ะ เป๋าตังค์ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตังค์เหลือ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ขนมอะไรก็ไม่รู้
ขนมหน้าแตกสามห่อร้อยจ้า
อ๋อ ขนมหน้าแตกค่ะทุกคน
แหนมเห็ดนะคะ ชิมได้นะคะ ชิมได้นะคะ
ขนมหน้าแตกนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดน้ำตลิ่งชันที่ดาวนำมาฝากค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ คลิปหน้าดาวจะพาทุกคนไปเลาะที่ไหนฝากติดตามด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ